เขาจะยุบสภากันเมื่อไหร่ผมจะรู้เหรอ
ใช่ ตอบอย่างเดียวเวลาคนถามก่อนครบเทอม
ผมก็ตอบคำถามเขาเหมือนกันเขาก็ถามว่ายุบสภาเมื่อไหร่ผมบอกว่าอยู่ที่ลุงตู่
ตอนนี้ชัดเจนว่าจะยื้อพอยื้อปั๊บก็กระถามต่อว่ายื้อแล้วจะยื้อได้ถึงเมื่อไหร่
ยื้อเพื่อยุด
เออ ไม่
สภาในขณะนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป
เลยเขาบอกเนี่ยสภาไม่มีความหมายแล้วอยู่ไปทำไมลุงตู่ยุบไปเถอะสัปดาห์นี้ก็ยังมีคำถามไปไหนๆก็ถามทั้งพี่โอพี่ช้างพี่วีเนี่ยเขาจะยุบสภากันเมื่อไหร่ผมจะรู้เหรอ
อ่า ใช่ ครับ ผมตอบอย่างเดียวเวลาคนถามก่อนครบเทอม
โอ้โหไอ้ไอ้นี้อาจจะใช่
เออ
อ่า
อาจจะใช่เออ
เออ ผมผมก็ตอบคำถามเขาเหมือนกัน
ว่า
เขาก็ถามว่ายุบสภาเมื่อไหร่ผมบอกว่าอยู่ที่ลุงตู่
อ่า
อันนี้พูดนี้ไม่พูดนี้เหมือนพูดทุกคนเลยมัน
เพราะว่ารัฐบาลนี้พูดค่อนข้างชัดหลายคนต่อหลายคนว่า
อำนาจ ครับ
ไม่อยู่ครบเทอม
ไม่อยู่ครบเทอมแน่นอน
ไม่อยู่ครบเทอม
ครับ
การไม่อยู่ครบเทอมทำได้อย่างเดียวคือต้องยุบก่อน
อ่าแต่ก่อน
นะแต่การยุบเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นั่นสิ
นี่แต่ก่อนที่คุณจะยุบ
เออ
กกต.ออกมารับลูกที่มีเสียงอื้ออึงมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีปฏิกิริยาดึงเกมให้นานที่สุด
เออ
รับลูกยังไงครับ
ครับ
ออกมาบอกว่าพลปเนี่ยกฎหมายลูกยังไม่ออก
ยังไม่ออก เออ
และต้องให้เวลากกต.ในกระบวนการจัดการกี่วันนะพี่วี
สี่สิบห้าวันคือหลังจากกฎหมายลูกสองฉบับประกาศใช้เนี่ยอย่างเป็นทางการเนี่ยขอให้ให้ยืดไปสี่สิบห้าวันถึงจะยุบสภา
เออ
อันนี้ก็ต้องวิจารณ์กกตนะ
เออทำไมแบบนั้น
ว่าอันนี้ก็มากไป
<laughs>
อยู่เขาอยู่สี่ปีแล้วแก้ไขกฎหมายอะไรต่างๆและกฎหมายนี้เนี่ยร่างโดยกกต
ไม่เตรียมเลยเหรอ เออไม่เตรียมรวยเลยไม่
เออ
แปลว่าถ้าคุณไม่เตรียมอ่ะเลิกเป็นกกต
เดี๋ยวไปดูที่สี่สิบห้าวันเนี่ยสี่สิบห้าวันเนี่ยมันมันเขานับยังไงทำไมกกตถึงบอกสี่สิบห้าวัน
เออเออเออไปดู
อ่า
ที่กรมตที่นี่ไงเขาบอกว่าหลังจากพรบมีผลบังคับใช้เนี่ย ต่างจังหวัดเนี่ยแบ่งเขตขอเวลาเจ็ดวันแสดงว่า
ไม่เตรียมการไว้เลย
จะ ไม่เตรียมการไว้เลยเหรอ
นี่จริงๆแล้วเตรียมเขาเตรียมไว้บางเขตเนี่ยเขาเตรียมไว้สามแบบ
อ่า
รอพอยต์เมื่อไหร่บางเขตเตรียมไว้ห้าแบบเตรียมแล้วจะยื้อเวลาไปทำไม
เออใช่
อ่าเอาถ้างั้น
เออกกตแถลงบอกห้าถึงเจ็ดวัน
ถ้างั้นไม่ต้องห้าถึงเจ็ดวันเอาประชุมกันวันเดียวต้อง
วันเดียว หนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว
เออ
อันที่สองรับฟังความคิดเห็นประชาชนและพรรคการเมืองอีกสิบวัน
ไอ้นี่เป็นเรื่องขั้นตอนตามกฎหมาย
สิบวันนะ
อ่า
ก็แล้วก็ส่งมาที่กกตพิจารณาอีกเจ็ดวัน ในชุดนี้ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวัน
เออมันเนื่องจากมันเป็นเรื่องการเลือกตั้งสี่ร้อยเขต
เป็นยังไงครับต้องใช้เวลา
มันต้องอาศัยข้อมูลเยอะ
มันต้องใช้เวลายี่สิบห้าวันนะเพราะหลังจากกฎหมายออกแล้วนะ
เออ เราต้องฟังความคิดให้รอบข้าง
ยี่สิบห้าวันแล้วนะในกฎหมายใหม่เนี่ยพรบพรรคการเมืองว่าด้วย primary vote เนี่ยกกตบอกว่าต้องใช้เวลายี่สิบ ยี่สิบวัน
มันต้องฟังจากสาขาพรรคตัวแทนพรรคประจำพื้นที่และตรวจสอบข้อมูลอีก
เออ รวมสารตะ ขอเวลาสี่สิบห้าวัน
เข้าใจว่ากฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยเขาเลิก primary vote ไปแล้ว
มันมีมันมี
คุณกกต
ในยะใน
คือผมว่าถ้าอย่างนี้นะวิจารณ์ได้อย่างเดียวว่าทำงานไม่เป็นและไม่ทำงาน
เออ
เออ
เปลืองข้าวสุก
เออ
นี่ไงเหตุผลเหตุผล
คุณแสวงเนี่ยพูดออกมาส่งสัญญาณอธิบายให้กกต.เตรียมการเลือกตั้งคุณวิษณุจับสัญญาณได้สามเรื่อง
ครับ เออ
หนึ่งกกตกำลังแจ้งให้รัฐบาลรับรู้และร้องขอว่ารอกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งโปรดเกล้าลงมานะ
ว่า ครับ
และถ้าจะทำอะไรแจ้งกกตก่อน
เออเออ
สองสภาเนี่ยมันจะสิ้นสุดด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เลยจะอยู่ยุบสภาครบวาระ
อืม ครับ
ตัวแปรมันจะแตกต่างกันในขั้นตอนกฎหมาย
อืม
อ่านี่ข้อสองนะข้อสามคุณวิษณุบอกว่ากกตกำลังบอกว่าผมต้องทำเขตจากสามร้อยห้าสิบเดิมให้มันเป็นสี่ร้อยเขต
โอ้
ต้องอาศัยเวลา
ปะโทตอนนี้เขาทำเตรียมการทุกคนรู้พรรคการเมืองโวยเพราะก็มันหลุดออกมาแล้ว
เออ เออเออ
ว่าเขตนู่นกี่แบบนะผมคิดว่าไอ้ความลับทั้งหมดเนี่ยมันปิดไม่อยู่ครับคุณแสวง
เออ
บอกงั้นนะฮะ
พอพอกตบอกว่าต้องใช้เวลา สี่สิบห้า วันหลังจากสองพรปมีผลบังคับใช้ถึงจะยุบสภาได้ควรที่จะยุบสภาเนี่ย
ครับ
อืม
นักข่าวย่อมไปถามคนนี้อีกแล้วครับเนี่ยท่านรองวิษณุ
คุณวิษณุ
ครับ
นะฮะเป็นเจ้าตำรับนะนะ เจ้าตำรับที่บอกว่าหาทางรอดได้หมดอย่าเรียกว่าดักคอ เพราะบอกว่าการที่จะยืดเวลาคือการดักคอแต่เป็นการประสานแจ้ง
เออ
เออ
หากไม่แจ้งเราก็ไม่รู้
เออ เออ
ถามจริงๆเหอะมันไม่รู้กันเหรอ
พี่ช้างพี่ช้างพี่ช้าง
เลือกตั้งมากี่ครั้งนะประเทศไทย
พี่ช้างไปฟังรองวิษณุไหม
ครับ
ฟังรองวิษณุว่าเหตุผลยังไงครับตอนนี้ชัดเจนว่าจะยื้อ
ครับ
พอยื้อปั๊บก็กระถามต่อว่ายื้อแล้วจะยื้อได้ถึงเมื่อไหร่
ยื้อเพื่อยุด
เออ ใช่
ฉายาปีก่อนนู้นยื้อ
อะไร
ยื้อยุด
ยุด
อ๋อยื้อยุดเออฉายานู้นนะ
ยื้อยุด ยื้อเพื่อยุด
แต่รอบนี้
อันนี้ยื้อเพื่อยุดไหม
ยื้อยื้อเรื่องก่อนที่จะยุบ
เพื่ออะไร
และอาศัยเหตุผลของผู้ปฏิบัติงานมาเล่นเกมชักคาเยอร์
เหตุผลท่านผมไม่ผมว่าฟังไม่ขึ้น
อ่า
เออ ก็บอกตอนนี้จริงอะสภาไม่ได้ทำงานแล้วแหละเพราะโอ้โหเหลือแค่นี้แหละเหลือแค่นี้เอง
ใช่ อ่า
เนี่ย
สภาห้าร้อย
เหลือสี่ร้อยยี่สิบ
เหลือสี่ร้อยยี่สิบเก้าคน
องค์ประชุมเท่าไหร่
สองร้อยสิบห้า
เออ
มีสองร้อยสิบห้าจะครบองค์ประชุมล่มแล้วล่มอีกสภาไม่ฟังก์ชัน
คือสภา ถูกต้องสภาไม่ฟังก์ชันแล้ว
นี่นี่ ล่มเฉพาะสภาสสเองนะล่มไปแล้วยี่สิบแปดครั้ง
อ่า
นะถ้าสองสภาเนี่ยเก้าครั้ง
อ่า
รวมแล้วเท่าไหร่ครับคณิตศาสตร์
สามสิบเจ็ดครั้งเอางี้นะ
คือ
ปีหนึ่งอะมีมีกี่เดือน
สภา
ปีหนึ่งสิบสองเดือน
สภานอกจากน้ำรั่วแล้วเป็นสภาล่ม
เออเออทั้งรั่วทั้งล่มเลย
เอออันนี้ได้ทั้งรั่วทั้งล่ม
เออ
นะฮะก็บอกว่าสภาในขณะนี้ไม่มีความหมายอีกต่อไป
เลยเขาบอกเนี่ยสภาไม่มีความหมายแล้วอยู่ไปทำไมลุงตู่ยุบไปเถอะ
อ่า ยื้อก็อยู่ก็เปลืองงบประมาณ
วันก่อนนะคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภพูดดีมาก
ครับ
บอกว่าเกมการเมืองในปัจจุบันน่ะประเทศเรากำลังเดินเข้าสู่กับดัก
เออ
สภาล่มแล้วล่มอีกประชุมไม่ได้เป็นที่พึ่งไม่ได้
อ่า
เออ
เออแต่แม้จะเป็นที่พึ่งไม่ได้ฉันก็จะดึงเกม